สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้า ทางอังกฤษก็เรื่อยๆ ตามหมู่เจ้าเห็นนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เป็นทริปของคุณย่าโจนโดยเฉพาะนะคะ อากาศมันดีนะพี่น้อง อากาศดีต้นเดือนมีนาคม อุณหภูมิอุ่นขึ้น แล้วก็มีแสงแดด ฝนไม่ตกเนาะ บางวันฝนมันจะตก แต่อันช่วงนี้ฝนไม่ตก ถือว่าอากาศดี ก็เลยจัดทริปให้คุณย่า คุณย่านี่น่ารักน่ารักนะคะ เราไหว้เพิ่นก็ไหว้ด้วยเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่าบอกเพื่อนๆหน่อยนะว่าทำไมฉันต้องใส่หมวก เดี๋ยวเขาหัวเราะฉันว่ามันยังไม่ร้อนเลย ต้องใส่หมวกแล้วว่าซั่น คุณย่าน่ะปฏิบัติตามหมอแนะนำนะคะ ถ้าหมอพูดอะไรคุณย่าจะทำตามเป๊ะๆ อันนี้คือหมอบอกว่าอย่าให้ผิวหนังโดนแดดมาก เพราะว่าคุณย่าเขาเป็นมะเร็งผิวหนังที่ไปตัดออกที่อยู่หน้าผากอะนะจ๊ะ นั่นแหละเพิ่นก็ทำตาม ระหว่างทางก็แบบนี้ค่ะ ที่จะไปบ้านย่าโจนจากบ้านทรายไปหมู่บ้านนี้ก็ประมาณ 10 นาทีได้ ถ้ารถไม่ติดเนาะค่ะ ทรายก็เลยถ่ายให้ดู อันนี้คือเป็นหมู่บ้านเก่าที่เพิ่นอาศัยอยู่นะจ๊ะ ทรายก็จะไปจอดรถตรงนั้นเลยค่ะ เพราะเขาไม่มีที่ให้จอดเนาะ ไปจอดดรอปเอาคุณย่าลง แล้วให้คุณย่าไปนั่งรอ ทรายก็ต้องวนออกมาหาที่จอดรถนะจ๊ะพี่น้อง มันจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าไม่อยากให้ท่านเดินไกลมาก แต่ว่าก็เดินหน่อย แต่ว่าไม่ได้มาไกลมากๆนะพี่น้องค่ะ นั่นแหละทุกคน วันนี้คุณย่ามีความสุขมาก ก็คือเป็นความสุขของท่าน เป็นความต้องการของท่าน เราทำได้เราก็ทำ จะชวนไปกินข้าวนะพี่น้อง คุณย่าจะบ่ชอบซ้ำชวนมาเยี่ยมที่นี่นะคะ เพราะเป็นตระกูลของท่าน สามีท่านอยู่นี่ พ่อแม่ท่านอยู่นี่ แล้วก็ปู่ย่าไมเคิลอยู่นี่ แล้วก็ป้าไมเคิลจังซี้นะ เดินไปคุยกันไป เพิ่นบอกตรงนั้นน่ะเป็นหรีดที่คนชั้นที่เขาเอามาวางคนที่ย่ารู้จักอะนะคะ เขาบอกให้ฝากเอาออกหน่อยถ้าหมดเทศกาลแล้ว ที่เป็นพวกทรายมาเอาออกตอนกับไม้ตอนนั้นของพวกทราย นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวฉันมานั่งรออยู่ตรงนี้นะคะ ว่าซั่น <laughs> ก็เลยให้ท่านนั่งรอ นั่งไปนั่งมาไม่ได้นะพี่น้อง ขยับมาอยู่ใกล้ๆ ทราย เพราะบอกว่าฉันมองไม่เห็นชัด เพิ่นว่าคุณย่า เพิ่นก็มานั่งเปลี่ยนที่นั่งอะนะ อันนี้จะเป็นดอกไม้ช่วงของคริสต์มาสที่ทรายเอาออกตะกี้นะ มันเป็นเฉพาะของช่วงเลยค่ะ มันจะเป็นดอกไม้ช่วงๆนะคะเนาะ อันนี้เป็นดอกของแดฟโฟดิลช่วงของเดือนมีนาที่เขาจะวาง มีนา เมษา พฤษภา ไม่เกินมิถุนายนนะคะ ถ้าเกินมิถุนาไปก็จะต้องเป็นดอกไม้ของซัมเมอร์ เห็นบ่ ย้ายมาแล้วพี่น้อง ทรายก็เลยจัดที่ให้นั่งแบบ <laughs> พอดีพอดี นั่งในนี้ละ มันจั่งบ่ไหลว่าซั่น <laughs> เผื่อลืมเอาเบรกลงจั่งซี้นะจ๊ะเนาะ นั่นล่ะ เพิ่นก็นั่ง คุณย่าเป็นคนชอบทำนะคะ ถ้าเพิ่นทำเองได้เพิ่นจะมาบ่อยมาก มาตัดหญ้า มาทำนู่นทำนี่ ทั้งๆที่เจ้าหน้าที่เขาก็ตัดหญ้านะ แต่บางครั้งตัดไม่ถูกใจโดน หมายถึงว่าเพิ่นว่ามันไม่ เขาบางคนตัดเข้าเล็มไม่ถึงที่นู่นนี่นั่น เพิ่นมาทำเองเลยเนี่ยจ้ะ แต่นี่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว ก็บอกเรา อันนั้นอันนี้นะ วางอย่างนั้นอย่างนี้ จั่งซั้นนะจ๊ะ นี่แหละพี่น้อง มันจะมีน้ำขัง บางครั้งก็ต้องให้มันแห้ง มันสะอาดอยู่ไม่ต้องไปล้าง แต่ว่าถ้าบางรอบมันมีฝุ่นมีอะไรล้างแล้วเช็ดสะอาดเลยนะ ของคุณย่านะจ๊ะ ทรายบอกดอกไม้ใครไม่รู้หญ้าปลิวมา <laughs> แล้วเก็บไปทิ้งขยะเนาะ นั่นแหละ อันนี้จะเป็นของแม่เพิ่นนะ เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อน้ำยามาขัดนะ ผุ่นนี่เราเปะขนาด แล้วมันออกสีคล้ำๆ แล้วมันต้องขาวๆ มันมีน้ำยาขัดอยู่เพิ่นว่านะ อันนี้พ่อกับแม่เพิ่นของตรงนี้จ้ะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ประเพณีวัฒนธรรมก็คล้ายๆ กันกับบ้านเราเนาะ ไปไหว้ปู่ ไปไหว้ธาตุอะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นบ้านเราเนาะ เพิ่นบอกให้ทรายไปคลี่ๆ ออก เห็นบอกคุณย่าเราเป็นคนละเอียด พอมันทับกันมันจะได้สวยๆ มองสวยเนาะพี่น้อง มันก็สวยจริงๆ อันนี้ก็เหมือนกันเพิ่นว่า <laughs> มันห้อยลงแบบนี้จัดให้มันขึ้นสวยๆ เออ แบบนั้นล่ะสวยแล้วเพิ่นว่า <laughs> นั่นล่ะ อยู่กับไอ้ผู้สูงอายุก็แบบนี้พี่น้อง เพิ่นเป๊ะๆ เนาะ เราก็ทำได้เท่าที่เราทำได้นั่นแหละ นี่เพิ่นบอกเป็นป่าของไมเคิล เพิ่นบอกย่าว่า พวกฉันเอาไปปลูกไว้ daffodil กับ snowdrop ย่าบอกว่าฉันไม่เอามาปลูกหรอก เพราะว่าเวลาคนเหยียบหรือไม่ก็ตัดหญ้ามันก็จะขาดจะอะหยังไปบ่สวยเพิ่นว่า อันนี้เขายังไม่มาเอาดอกไม้ช่วงคริสต์มาสออกอะนะคะ ญาติไมเคิล พี่น้องจ้า นั่นแหละ
Look nice.
Yes. คุณย่ายังหันกลับไปมองอีกนะคะว่า
Look at that.
They look nice ว่าซั่น
That's other stone.
Yeah.
It's
Oh.
got to be careful, look.
Yes, yes. ย่าบอกให้ระวัง stone ตัวนั้นนะ มันนั่นด้านนู้นนะ มันเอียงแล้วน่ะนะ ย่าว่า เราเดินไปอยู่ไกลๆ เดี๋ยวมันล้มใส่น่ะนะ พี่น้องเขาเรียก ทางขึ้นนี้ค่อยหมายถึงว่าเดินลาด ย่าจะหอบนะนี่แบบนี้ แต่ว่าดีที่มีแบบนี้จะช่วยได้ ดีกว่าไม้ค้อนเท้า ดีกว่าไม้เท้าน่ะนะจ๊ะ Yes. ย่าบอก anywhere I been <laughs> คือว่า โอ้ย ฉันมาได้อยู่นั่น anywhere ก็คือแบบฉันมาแล้วจังซี้นะ ประมาณมาเยี่ยมได้ มาวางดอกไม้ได้ เดี๋ยวให้ย่านั่งพัก ทรายจะไปอันนั้น จะไปเอาของคนที่ย่ารู้จักนะ เอาไปทิ้งขยะให้เขาหน่อย ย่าว่า เพราะย่าบอกเขาว่าเดี๋ยวจะดูแลให้นะจ๊ะ เขาก็มีที่ให้นั่งพัก
It's not windy today.
Yes. No, I mean nice
Normally,
Normally wind in here.
It's always been windy up here.
Yeah, yeah.
I think this.
Where apple tree, Mom?
Look how they put it, it died off.
Oh, die off.
Yeah.
แต่ก่อนทรายเก็บแอปเปิลของโบสถ์นี่ต้นเล็กๆ ดกมากเลย
They wanted it like, you know, that end and that end here.
Yeah. อันนี้เป็นโบสถ์ที่หมู่บ้านย่าโจนอาศัยอยู่ คุณย่าโจนมานี่แหละ ตลอดเลยค่ะ มาเข้าโบสถ์นี่แหละจ้ะพี่น้องค่ะ
It isn't as big round there now.
No, no.
More grass.
Yeah. มันว่าเขาปลูกหญ้าเยอะ แต่ก่อนมันพื้นที่ข้างในเนี่ยเยอะกว่า ตอนนี้เขาเอาหญ้า more grass หมายถึงว่าหญ้าปลูกมันก็เลยไม่เยอะ แต่ก่อนมีต้นแอปเปิล เก็บแอปเปิลกับคุณย่า
I wonder if it is open or closed. I don't know.
I don't know.
What they do.
ย่าลาวว่าให้มาเช็คว่าเขาเปิดบ่ เขาเจ้าล็อก <laughs> หน้านั่น หน้าหนาวเขาล็อก No, close, yeah. ถ้าเขาเปิดย่าจะเข้าไปนะจ๊ะ แต่ว่าหน้าหนาวส่วนใหญ่เขาเจ้าจะล็อก ส่วนใหญ่ในหน้าร้อนให้คนมาเยี่ยมชม
Is it closed?
Yeah, close.
I thought it would be.
Yeah.
We always had it open up to, say, about half past 4. Yeah, but they don't now.
They don't now.
I don't know why they have it open now. It might be that, I mean, I used to come up and
Open.
Open it and draw and close it.
Yeah.
Maybe they don't want to do it.
No, no.
No, maybe not.
Maybe not. แต่ก่อนย่าเขาเป็นคนมาเปิดมาปิดนะ เพราะว่าสงสัยเจ้าหน้าที่ตอนนี้ไม่อยากมาเปิดมาปิดเหมือนย่าแต่ก่อน ผมเห็นว่าลุกยากแต่ก็ไปได้พี่น้อง
Going up on here.
จะ 91 แล้ว แต่ว่าหังบ่ถึงเดือน ถ้าตามปีก็คือ 91 พี่น้อง Well done, you do it today.
Yes.
Yes, yes. เก่งมากเลยคุณย่า
I've done well this week.
Yeah.
But
Yeah.
Harrogate.
Harrogate and here she done well this week พี่น้อง
I might be better I keeps
Keep going. Yeah, keep going. Yeah.
Yeah.
Yeah. ไปบ้านนี้พี่น้องกลับบ้านกัน กลับบ้านกัน นี่คือทริปที่มีความสุขของคุณย่าโจนแล้วนะคะ มีความสุขที่สุดแล้ว <laughs> กลับบ้าน ใช่ไหม พาคุณย่ากลับบ้าน น้องมารีก็จะเลิกโรงเรียนพอดี แถวนี้นะ ถ้ามาตอนเลิกลงใกล้ๆเวลาที่เขาจะมารับเด็กนี่ รถเต็ม เพราะว่ามันอยู่ใกล้โรงเรียนนะ ก็มาก่อนนะพี่น้องคะ กลับไปเขาก็มารับลูกเขาพอดี ไปแล้วพี่น้องคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย